เพิ่นล่ำอีกอยู่บ่นี่ นั่งล่ำอีกอยู่บ่ เมื่อไปเมื่อมัน แรงไม่หยัง
เรียน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ดร.สุทินคลังแสง ที่เคารพอย่างสูง กับผมนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รู้สึกเป็นเกียรติ เป็นอย่างยิ่งที่ท่านดร.สุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้เกียรติเดินทางมาพื้นที่ จังหวัดร้อยเอ็ดในวันนี้ โดยเฉพาะ ภาพบรรยากาศในวันนี้ พี่น้องชาวอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม งานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัย เป็นการจัดครั้งที่ 29 ประจำปี 2567 แล้วก็เป็นโอกาส ในการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีของการ ตั้งอำเภอโพชัย ซึ่งเป็น สิ่งที่ดีงาม ถือเป็นโอกาสที่ดีที่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอโพชัย พี่น้องอำเภอใกล้เคียง จังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงนะครับวันนี้ได้มีโอกาสให้การต้อนรับท่าน และก็ถือโอกาสนี้ แสดงความขอบพระคุณ ท่านอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ความกรุณาเดินทางมาเยี่ยมเยียนพวกเราแล้วก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้
สวัสดีครับ
ในนามของประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดชาวอำเภอโพชัยทั้งปวงที่มารวมกันอยู่ณที่นี้ ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับและในโอกาสเดียวกันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอนิทัศน์เทศสวัสดิ์นายอำเภอโพชัยได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ดร.สุทิน คลังแสง รองนายนิทัศน์เทศสวัสดิ์ นายอำเภอโพชัย พร้อมด้วยพี่น้องชาวอำเภอโพชัย รู้สึกเป็นเกียรติ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด งานประเพณีบุญข้าวจี่
ออกกล้องเนี่ย
โพชัย ครั้งที่ 29 ประจำปี 2567 ในวันนี้ กิจกรรมบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัย ประจำปีนี้ เป็นปีที่มีการจัดตั้งอำเภอโพชัยครบรอบ 50 ปี และก็ได้มีการจัดกิจกรรม ณ สนามที่ว่าการอำเภอและส่วนราชการใกล้เคียงในระหว่างวันที่ 10 ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 โดยเป็นงานประเพณีที่รวมความรักผูกพันของคนในชุมชนท้องถิ่น มาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ทั้งเป็นการสนับสนุนและการอนุรักษ์ประเพณี ที่สืบทอดติดต่อกันมาถึงปีนี้เป็นครั้งที่ 29 โดยกำหนดจัดงานในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ในการจัดงานครั้งนี้คณะกรรมการจัดงานซึ่งประกอบไปด้วย ทุกภาคส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และภาคเอกชนในอำเภอโพธิ์ชัย สภาวัฒนธรรมอำเภอโพธิ์ชัย และองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กำหนดจัดงานเพื่อยกระดับการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมไทย อันเป็นลักษณะของงาน ขบวนแห่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง การประกวดร้องเพลง ของผู้นำท้องถิ่นท้องที่ การแสดงของ ผู้สูงอายุ การแข่งขันฟุตบอล 7 คน การประกวดของดีเมืองโพธิ์ชัย การประกวดนางงามบุญข้าวจี่ งานพาแรง การแสดงแสงสีเสียง และการออกร้านนิทรรศการจากทุกภาคส่วน การจัดงานในครั้งนี้ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประเพณีดีงาม และสัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวอำเภอโพธิ์ชัยอย่างมากขึ้น บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ดร.สุทิน คลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพธิ์ชัย ครั้งที่ 29 ประจำปี 2567 ต่อไปครับ
เรียน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านชัยวัฒน์ชัยเวชวิสิทธิ์ ท่านดร.ฉลาดขามจ้วง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขวัญใจของพี่น้องชาวโพชัย ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ ท่าน นายอำเภอโพชัย ท่านนิทัศน์เทศสวัสดิ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พ่อบ้านแม่เมืองชาวโพชัย ตลอดจนพี่น้องญาติมิตร ชาวโพชัยทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสดชื่นรื่นเริง ที่ได้มาอยู่ในความสุขอยู่ในความสุข และความยิ่งใหญ่ ของพี่น้องชาวโพชัยทุกท่าน นั่นก็คือมาในงาน บุญข้าวจี่ของดี เมืองโพชัย ผมเข้าใจว่า งาน บุญข้าวจี่ ที่เรากำลังดำรงคงอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นชีวิตจิตใจของพี่น้องชาวโพชัยทุกท่าน ที่ได้ดำรงสืบสานกันมา 28 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 29 ผมเล็งเห็นว่าเป็นกุศลและเจตนา ที่ยิ่งใหญ่ ของพี่น้องชาวโพชัย คำว่ากุศลและเจตนาก็คือเจตนาดี เจตนาให้เกิดสิ่งดีๆกับพี่น้องชาวโพชัย กับชุมชนกับประเทศชาติ เจตนาแรกที่ฟังจากท่านนายอำเภอซึ่งเป็นแม่งาน คือเจตนาอยากให้สืบสาน วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมอันดี ของชาวโพชัย ที่มีมานาน แล้วก็ให้สืบทอดต่อไปก็คือข้าวจี่ แล้วก็ของดีของเราที่มี เจตนาที่สองเท่าที่ทราบ เจตนาอยากให้เกิดความสามัคคีขึ้น ในหมู่พี่น้องชาวโพชัย ให้เกิดความภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเอง เจตนาดีต่อมาก็คืออยากให้เกิด การท่องเที่ยว เป็นตัวนำเป็นสื่อนำให้เกิดการท่องเที่ยว เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญยิ่ง ก็คือ เจตนาอยากจะให้ งานบุญข้าวจี่ และ ของดีเมืองโพชัยนั้นเนี่ย ได้กระตุ้น ให้พี่น้องชาวโพชัย ได้เกิดความรัก ความสามัคคีแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน ทำงาน และพัฒนาบ้านของตัวเองเมืองของตัวเอง ด้วยกุศลเจตนานี้ ก็ได้แลเห็นความยิ่งใหญ่ เห็นพลัง ของพี่น้องชาวโพชัย ที่ได้ทำงานนี้จัดงานนี้ ได้อย่างสมบูรณ์แบบยิ่ง สมบูรณ์แบบก็คือสามารถจัดได้ดีสำเร็จ ต่อเนื่องกันมา 28-29 ครั้ง ถ้าพี่น้องไม่ยิ่งใหญ่ ก็คง ทำมาได้ไม่ถึงขนาดนี้ ความยิ่งใหญ่นั้นก็คือความสามัคคีอันเกิดจากทุกภาคส่วน ท่านพ่อบ้าน อันดับใหญ่สุดก็คือพ่อเมืองร้อยเอ็ด ท่านก็ให้กำลังใจดี ไม่มาวันนี้ก็ส่งรองผู้ว่ามา ท่านพ่อเมืองโพชัยท่านนายอำเภอ ท่านก็ทุ่มเท แล้วก็ส่วนราชการทุกส่วน แล้วก็เชื่อที่สุดก็คือผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนัน ท่านอบต.ท่านนายก ได้ช่วยกัน และพี่น้องทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกัน จึงได้เกิดความสำเร็จในวันนี้ และเชื่อว่าทุกท่านกำลังอยู่ในความภูมิใจ แล้วเชื่อว่า2 วันต่อไปนี้3 วันต่อไปนี้ จะเป็นวันที่พี่น้องได้มีความสุข ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกัน ผมขอแสดงความยินดีด้วย กับความสำเร็จ ขอมีความสุขด้วย ขอร่วมภูมิใจด้วย และที่สำคัญก็อดไม่ได้ที่จะขอบคุณ ทุกท่านที่ได้มีส่วนให้เกิดความยิ่งใหญ่และความสุขวันนี้ ซึ่งท่านแรก ก็คงจะเป็นแม่งานคือท่านนายอำเภอ ภรรยาและครอบครัวท่าน หัวหน้าส่วนทุกส่วนทุกกระทรวงทบวงกรมของในอำเภอโพชัย ด้วยการสนับสนุนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เอาใจใส่พี่น้องเป็นอย่างดีคือท่านดร.ฉลาดขามช่วง ก็ขอบคุณทางจังหวัด ที่ให้ขวัญกำลังใจมาตลอดแล้วก็วันนี้ก็มาอยู่ในดูในความสำเร็จกับพี่น้อง และอดไม่ได้เลยก็คือถ้าพี่น้อง ไม่มีหัวใจเดียวกัน งานนี้ก็คงไม่สำเร็จ ต้องขอบคุณพี่น้องชาวโพชัยทุกท่าน และท้ายที่สุดขอบคุณที่ได้ ให้เกียรติเชิญผมมาวันนี้ ก็ขอ พูดถึงวัตถุประสงค์อีก วัตถุประสงค์หนึ่งถ้าไม่พูดก็คงจะไม่ได้ ที่มาวันนี้นอกจากการเชิญของท่านสสฉลาดขามช่วงแล้ว ก็คืออดไม่ได้ก็คืออยากมาตอบแทนบุญคุณ เคยมาหาเสียงอยู่นี่หลายเที่ยว มาขอคะแนนกับพี่น้อง พอได้คะแนนแล้ว ได้ท่านฉลาด ขามช่วงเป็นสส ได้ท่านเสกสิทธิ์เป็นนายก เพิ่นก็ไปสนับสนุนให้ผมเป็นรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นว่าไปเป็นรัฐมนตรีแล้ว มีโอกาสก็อยากมา ขอบคุณพี่น้อง ในนาม รัฐมนตรีสุทิน ในนามพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องชาวโพชัย ได้ มีหัวใจ ตรงกันว่า พี่น้องก็เป็นคนมีบุญคุณ ต่อผมต่อสสฉลาด ต่อนายกเสกสิทธิ์
ย้อนแสง
ต่อพรรคเพื่อไทย มีทางหนึ่งทางใดมีโอกาสใดสิตอบแทนบุญคุณได้ ก็มา เพราะนั้นก็จึงรวมแล้วเป็นกุศลเจตนาที่เจตนาที่ร่วมกันทุกฝ่าย บัดนี้ ความดีความงามความพร้อมทั้งหลายทั้งปวง ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านทุกชีวิตจิตใจ ได้ร่วมกันเปิด บุญข้าวจี่ ของดีเมืองโพชัยครั้งที่ 29 ประจำปี 2567 ณ บัดนี้ครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับพี่น้องที่เคารพนะครับเพื่อเป็นการแสดงพลังของพี่น้องชาวโพชัย9ตำบล4เทศบาล112หมู่บ้านเสียงปรบมือดังขอบคุณท่านดร.สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเชิญพื้นที่สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดครับเชิญครับ
ค่ะ เรียวกราวเป็นอย่างมากนะคะสักครู่หนึ่งค่ะท่านประธานยังคงอยู่กับเราสักครู่บนเวทีนะคะและแขกผู้มีเกียรติอีกครู่เราจะเข้าสู่พิธีเปิดแบบกิมมิคพิธีเปิดซึ่งท่านประธานจะต้องทำการเราจะให้ทำอะไรนั้นสักครู่เพราะว่ากิมมิคนี้ผู้สื่อข่าวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านต้องจับตามองแล้วค่ะความยิ่งใหญ่ในปีที่
ครับผม
29 ค่ะอาจารย์คะจะเป็นอย่างไรสำหรับประเพณีนี้
ครับผม เราเปลี่ยนรูปแบบกับพิธีเปิดนะครับจากทุกๆปีเราลั่นของชัย
โอ้ ค่ะ และของชัยปีนี้
ครับปีนี้เรามาเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ
จะออกช่องไหนไหมคะ
น่าจะไลฟ์สดผ่านมหานะครับ
อ๋อสักครู่หนึ่งค่ะจับตาให้ดีๆนะคะสื่อมวลชนทุกแขนงและก็พี่น้องชาวโพชัยและนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะและอีกครู่เดียวเราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยท่านประธานในพิธีจะทำการเสียบ
ครับผม เสียบไม้ข้าวจี่ครับ
ข้าวจี่ ลงไปในแท่นถ้าพร้อมแล้วอาจารย์จะพร้อมหรือยัง
ครับผม ตอนนี้พี่น้องชาวโพชัยครับพระท่าน ดร.สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมแล้วนำพาพี่น้องชาวโพชัย9ตำบล4เทศบาล112หมู่บ้านเข้าสู่พิธีเปิดร่วมกับท่านประธาน
ค่ะ ค่ะ
5 4 3 2 1
4 3 1เสียบค่ะ โอ้โหอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงด้วยลมแรงความยิ่งใหญ่
มีจอ ด้านซ้ายขวา รัฐมนตรีกลาโหมมาให้เอาปืนมายิงบังครับ
เยี่ยมยอดเป็นอย่างมากค่ะเอาปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะสาวงามทุกท่านและก็แขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะ
ครับ และขออนุญาต ครับและโอกาสนี้ครับเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอโพชัยท่านท่านเทศสวัสดิ์ครับมอบของที่ระลึกให้กับพระท่านดร.สุทินคลังแสงครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านนายอำเภอโพชัยนะครับท่านนิทัศน์เทศสวัสดิ์ได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านรองชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดผู้แทนท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านทรงพลใจเปลี่ยนเรียนเชิญครับ
เรียนกล่าวเช่นเคยค่ะต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ยังคงเป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะวันนี้พี่น้องชาวโพชัยยินดีและก็ปลื้มปิติทุกครั้งนะคะมีผู้สนับสนุนดีๆแบบนี้ทำให้งานยิ่งใหญ่แบบนี้ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ4 บาทพันละร้อยนะครับ เล็กๆน้อยๆจากพี่น้องชาวโพชัยน้ำใจมอบที่ระลึกนะครับพี่น้องครับสวดให้ท่านรัฐมนตรีและคณะด้านบนที่นะครับและโอกาสนี้ครับเรียนเชิญพระ ท่านดร.สุทินคลังแสงนะครับเราจะเริ่มเยี่ยมชมนิทรรศการจากอบต.โพสีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาขามเบี้ยมาคำบูมาชัยวลีมา เชียงใหม่นะครับคำดอนโอ
ค่ะ
สะอาดและก็บัวคำหนองตะไก้นะครับเรียนเชิญท่านนายกอบท.พี่น้องผู้นำครับได้ประจำด้านหน้าศูนย์นิทรรศการเลยนะครับ
ค่ะก็จะได้เรียนเชิญพี่น้องนะคะ
ครับ
รอต้อนรับท่านประธานในพิธีค่ะในแต่ละ อบต.
ครับ
ในข่าวว่าคึกคักแห้งมือนี้แต่งองค์ทรงเครื่องแต่เมื่อวานค่ะอาจารย์
ครับผม
มาวันนี้เห็นแต่ละคนนี่พร้อมกันอย่างมากมารอต้อนรับท่านประธานพร้อมคณะนะคะ ยินดีและก็อบอุ่นนางงามสาวงาม500กว่าชีวิตยิ่งใหญ่อลังการสมชื่อค่ะ
ครับผม และ
29 ปีกับเทศกาลบุญของเราในครั้งนี้
ครับกับ50 ปีอำเภอโพชัยครับที่ผมเพื่อให้500ที่ไม่ได้จะสิดูกันอะไรอยู่ส่วนให้นางรับกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีนะพี่น้องแต่งหน้าตาตีสองครับเขาเศร้ากับไม่ได้กินครับปวดเดียวกับอดเอาสู่เพื่อโพไซ ครับ ส่วนพี่น้องครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องเข้าไปประจำซุ้มนิทรรศการเจ้าของนะครับเด้อนี่อย่างสิ่งหลักพระน้อยเป็นของฝากของต้อนพระท่านรัฐมนตรีนะครับพี่น้องบอกข่าวเราแจ้งนะครับ ตะกี้พี่น้องสารคามเอิญพญคู่ทินคู่สุทินนะครับวันนี้ท่านมาเราดีใจครับ